จักผู้ใดส่งมาได้พี่น้อง เขาบอกว่าหาเบิ่งคลิปก่อนเด้อพี่น้อง โอ้ย บ่แม่นแนวแล้วพวกนี้ แม่นไผอันนี้ อย่าบอกเด้เขามาลักของ ว่าบ่แม่นแนว เขาสายลักโพดอันนี้ ไปลักของคนอื่นมั่ว มันบ่ดีเด้พี่น้อง อย่าไปเฮ็ดสันดานแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าไปเอาของผู้อื่นนี่เขาสิด่าบ่ เจ้าก็คิดในใจแหละ เขาก็ด่าแล้ววะ เออ บ่ดีเด้อแม่เฒ่าอันนี้ลักมั่ว อย่าบอกได้เอาไปแม่งทุกอย่างนะ ผู้ พี่น้องเอ้ย เจ้าก็เบิ่งเอา เอาไปโพดเฒ่าอันนี้กะ เกินใจ ไม่มีวะ แม่ง มื้อหน้าผมก็ไปกินหมูกระทะนะ ผมถาม เขาถามว่า แม่ง งานวันเกิดใคร งานวันเกิดหมามั้งครับวะ ผมว่าจั่งซี้ เขาว่า โอ้ยยะ บักอันนี้ มันคือมาเก่งแท้วะ บ่เก่ง บ่เก่งได้ ใส่เดียวข่อยได้หมดนี่ ดูครับ พวกคุณน่ะ แม่ง มีแต่คนมาลักของเรือนเรา เราไม่อยู่ แต่ว่าเรามีกล้องวงจรปิดไงครับ แม่ง โอ้ ลักเอานะครับ โคตรแย่ แต่ว่ามีคนถ่ายได้ อีกหลังหนึ่งมีกล้องวงจรปิด ทำไมเขาต้องมาเอาของเรือนเราด้วย เขาอยู่ข้างบ้านแล้วเขาก็เดินมาเอา ไม่ใช่นะครับ ผมไม่ให้ผ่านนะครับคลิปนี้ โอ้ ผมนี่แย่เลยคุณครับ บ่ได้เลยครับแบบนี้ เซาๆ ครับ เซาๆ บ่ได้ บ่ได้ โอ้ โพด โพด เป็นหยัง เออ เขามาแล้วเขามาเอาของผู้นั้นของผู้นี้กิน เดี๋ยวบอกได้ไปหาเอาอีหยังมาขายให้เขานะ บ่แม่นเด้อครับพี่น้อง อย่าไปเฮ็ดตามนี่กับยายอันนี้ จักยายอีหยังนี่ อย่าไปเฮ็ดตามเด้อพี่น้อง เบิ่งแหน่ ลาวมาเฮ็ดจั่งซั้น เฮ็ดแบบนี้นะก็บ่ดีแม่นละวะ มาลักของผู้อื่นนี่ มันก็บ่แม่นแล้วจั่งซี้กะ จักเอาไปเฮ็ดหยัง ข้อยยังบ่ฮู้ เอาไปขายบ่ เขาก็บ่ได้เงินแหละ นายทุนกะ บ่แม่นแนวพี่น้อง บ่แม่น นายทุนที่เขาปลูกกะ เขาบ่ได้เงิน แต่เพิ่นได้เงิน โอ้ บ่แม่น บ่ซั้นก็เอาไปกินพี่น้องเอ้ย ไปกิน โอ้ บ่ดี บ่ดี แค่นี้แหละพี่น้อง บ่ดีเลยยายนี่ มาเอาของผู้นั้นของผู้นี้ วู้ เซา เซา เซา